ครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี Sixth Sense คุยอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้พี่เริ่มก่อนนะ
ไม่รู้
นี่แต่เราบอกว่าตัวเองทำทรงผมเหมือนกันนะ เปิดเบ่งอ่ะ
คล้ายกันคล้ายๆกันความจริงแล้วทรงผมนี้ทรงผม รีบพูดก็อย่างเงี้ย ทรงผมนี้ผู้ชายกับทุกคนทำกันวันนี้ครับเป็นธีมของเขาด้วยเราใส่สูทเราก็ต้องเนี้ยบครับ
เป็นไงบ้าง Sixth Sense Sixth Sense คู่นี้ภาคที่แล้วนี่ฟินเนาะ
ฟินเหรอคะ
เรียน
เอาแต่ภาคเนี้ยมาแบบดราม่า
ดราม่าหนักครับเพราะว่ามีคุณแม่ของหลุยซึ่งเป็นพี่นกเขาเล่นด้วยพี่นกเขากลับมาจากเมืองนอกแล้วเขาไม่พอใจ
เต็มๆเลย
มีชีวิตครอบครัวมา
ใช่ครับ
แต่ว่านางมีพลังเหมือนเดิม
มีพลังยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ <laughs> แล้วก็จะโดนหนักกว่าเดิมด้วยซีซั่นนี้เราแบบอุปสรรคเยอะมากไม่ใช่แค่เรื่องความรักแต่หมายถึงว่าสิ่งที่เราต้องเจอแบบผีอะไรเงี้ยเยอะขึ้นมากค่ะ
ครับแล้วหมายถึงว่าเราก็
ผีหลุยผีหลุย
ไม่ใช่เราต้องเจอกับคนที่6ด้วยซึ่งคนนี้เนี่ยเขา
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลยจาก5คนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวซึ่งเขาก็มีพลังเยอะ
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ตัวจีนใช่
เสื้อผ้าหน้าผมนางล่ะคะจะเป็นแบบไหนนะ
เหมือนเดิมค่ะยังเป็นโบฮีเมียนจ๋าเหมือนเดิมภาคนี้อาจจะมีชาวเขาชาวดอยเพิ่มขึ้นมานิดนึง
แล้วเราจะได้จุบกันไหมคะ
เขาไม่ให้จูบแล้วนะ
ไม่ครับพี่ ผมว่า
มันเป็นกฎหมายละ ถูกไหมคะเราก็จะใช้มุมกล้องแล้วก็ใช้แบบหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยแทน
หอมแก้ม
แก้มแทนใช่
จ้าหอมพี่หลุย
พี่หลุย
ร่วมงานกันสนิทกันไปแล้วว่ากี่เดือนแล้วเนี่ย
เจอ3 ปีแล้วครับ2 ปีกว่าครับตั้งแต่ Sixth Sense ภาคแรกครับ
อยู่จนพ่อไก่แจ้ค่ะ
อยู่จนเนี่ยพ่อไก่แจ้เนี่ยครับเพราะว่ามี
โอ้ใช่เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วใช่ครับ
นี่ไงบวงสรวงไม่ไปไง
โอ้ไงไม่ได้ไปเสียดาย
เออใช่ใส่เสื้อกล้ามเซ็กซี่กันหมดเลยนะผู้ชาย
ฟินไหมอยู่กับหลุยฟินไหมคะ
โอ้ย พอแล้วเลิกฟินแล้ว
ทำไมอ่ะหลุยออกตลอดเท่ขับ chopper
เนี่ย
ฟินแหละเนาะฟินแหละ
ได้ครับ
จิ้นไหมคะเรียกว่าจิ้นได้ไหม
ผมว่าจิ้นหรือเปล่าผมว่าเราก็มันก็ต้อง
มันต้องถามแฟนๆละครว่าเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงแต่บอกได้เลยว่าทั้งสองเรื่องเราเต็มที่กันมาก
ครับ
ทั้งสองเรื่องเลยอย่างพ่อไก่แจ้ก็จะได้เห็นเราในแบบที่เปลี่ยนไปแน่นอนค่ะอันนั้นตบกันทั้งเรื่องจริงๆ
ใช่ครับเรื่องนั้นสนุกครับสนุก
เรื่องนี้ก็ปล่อยพลังกันไป
ใช่ครับปล่อยกำลังกันมันเลยฮะ
อยากให้แฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
ครับ ก็สำหรับแฟนๆทุกคนนะครับหมายถึงติดตามเราอยู่หรือว่าแฟนๆที่กำลังติดตาม Sixth Sense อยู่นะครับภาค2เนี่ยก็ใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ว่าเรื่อง on air เนี่ยก็
ประ
ใกล้มากๆเหมือนกัน
มาณอีก2 เดือนต่อจากนี้ไปเดือนกว่า
ประมาณเดือนนึงประมาณเดือน กว่าๆครับก็
ตอนนี้7 เดือนแล้วอีก2 เดือนคลอด
จัดความจริงแบบ
ๆตอบไม่ถูกเลยจริงๆอีก2 เดือนนะครบ1 ปีเอางี้ดีกว่า
อีก2 เดือนครบปีแล้วครับ
สู้เขานะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องเพื่อนคณินเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พระเอกใหม่
ครับผม
เป็นไงวะ
วันนี้ก็มาคนเดียวเลยพี่ซาร่าไม่มา
จริงๆแล้วเล่นเรื่องอะไรไงบ้างคะ
เรื่องใต้ร่มใบพักครับเป็น1 ใน 5ของละครชุดลุงไม้ของพ่อครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นวันนี้
ตื่นเต้นมากครับเราเดินคนเดียวเลยคนอื่นเขามีคู่หมดเลยอ่ะ
ค่ะแล้วเพื่อนเป็นไงคะเซ็นสัญญาช่อง3กี่ปีอะไรไงบ้างคะ
เซ็นสัญญาช่อง 3ครับผมครับ
เป็นพระเอกเซ็นใหม่
ครับ เซ็นครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเพื่อน
อายุ22ครับผมปีนี้23แล้วครับ
ละครเรื่องแรกเป็นไงบ้างคะ
เรื่องแรกเหรอครับตอนแรกกดดันนะครับเป็นละครเรื่องแรกแล้วเราคิดว่าแบบเราจะทำได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็คอยมีรุ่นพี่นักแสดงนะครับให้คำแนะนำด้วยนะครับก็ช่วยได้เยอะมากครับ
ในเรื่องนี้บทเป็นไงบ้างคะต่าง
บทคือเราเป็นนักธุรกิจแล้วค่อนข้างแกมโกงอ่ะ คือฉลาดรู้ทันคนไปหมดแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไบโอดีเซลนะครับแล้วพ่อเราเนี่ยส่งเงินไปที่ชนบทก็คือบ้านเกิดของพ่อเราส่งเงินไปทำไบโอดีเซลแล้วเรา มาเจอว่ารายละเอียดการโอนเงินอ่ะเฮ้ยพ่อโอนเงินให้ใครเมียน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างนั้น แล้วเราเลยตามไปสืบ แล้วก็ไปมีเรื่องกันอย่างนี้แล้วก็ตามไปทวงเงินด้วยดูดีร้าย <laughs> คือตัวร้ายหรือพระเอกเนี่ย
เรื่องแรกเนาะคิดว่ารอดไหมคะถ่ายปิดกล้องไปยังหรือว่าไง
ใช่ ปิดกล้องเราครับปิดไปตั้งแต่ตอนช่วงมีนาครับ
ก็เดี๋ยวได้ดูกันตอนไหนคะ
น่าจะปลายปีนี้แหละครับผมครับ
คิดว่าพอแจ้งเกิดสู้กับจุฑาเทพหรืออะไรไหวไหมคะ
โอ้ ถ้าได้ขนาดนั้นก็
นี่ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นอยู่
เข้าวงการยังไงนะคะ
เข้าวงการมาเป็นแต่ก่อนเดินแบบอย่างเดียวครับ
อ๋
แล้ว
อคุณ
ก็มาเล่น MV ครับ แล้วก็มา
แล้วก็ถ่ายหนังโป๊ต่อ
แสดง ไม่ใช่ครับ
แซวเล่น ก็ฝากเนื้อฝากตัวเนาะเผื่อแฟนๆได้ช่วยเชียร์
ครับผมฝากละครเรื่องใต้ร่มใบพักด้วยนะครับว่าเป็นละครเรื่องแรกของผมนะครับแล้วเต็มที่จริงๆครับผมฝากด้วยครับ
แต่ว่าเป็นคนไทยแท้เนาะ
ไทยแท้ครับ
ทรงเกาหลีนิดนึง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขามาเป็นเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
I love TVPOOL Channel.
สวัสดีค่ะแจ๊กกะลีนกับ TVPOOL Headline News ค่ะ ไปดูเจมมากันดีกว่านะคะกับละครนะคะที่เรื่องชื่อเรื่องว่าข้าบดินทร์ตกลงจะได้เล่นจริงหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ
การที่คนอาจจะบอกว่าเจมส์จีนิสัยไม่ดีแต่ว่าคนอาจจะบอกเจมส์จีนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าอย่ามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าเพราะเจมมาก็คือเจมมาเจมส์จีก็เป็นเจมส์จีครับผมแล้วก็อย่างที่พี่บอกเปรียบเทียบกันใช่ไหมว่าผมนิสัยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าถึงได้ง่ายกว่าอะไรอย่างนี้
อ๋อจริงๆผมว่าไม่หรอกคือ มันจริงๆเจมส์จีเขาเป็นคน nice ครับผมว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบเข้าถึงยากหรอกครับจริงๆเขาเป็นคน nice มากเลยครับ
ตัวเจมส์ได้ไปดูแฟนเพจที่เขาแอนตี้ไหมครับเพราะว่าเหมือนประมาณว่าเขากระบาดหมายหัวเจมส์จิไปเลยแล้วก็
ไม่ได้ดูครับผม จริงเหรอครับ
ทำเราดีมากอะไร
อ๋อผมไม่เคยดูเลยครับผม
คนก็เลยเปรียบเทียบเหมือนประมาณว่าเจมส์จิเป็นซุปตาเทวดาแต่เราเป็นซุปตาเดินดินอะไรอย่างนี้
อ๋อ ครับก็จริงๆก็ดีใจที่คนเขาชอบเราแหละนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเกิด เปรียบเทียบอย่างนี้ผมเองก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ได้สนใจตรงนี้เท่าไหร่ว่าคนเขาจะเปรียบเทียบอะไรยังไงแต่ว่าผมแค่รู้ว่าสำหรับผมผมว่าเจมส์จีเขาจริงๆเขาก็เป็นคน nice ครับผมครับ
มันจะทำให้เราสองคนมีปัญหากันไหมครับ
แหมได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้แฟนคลับรอเชียร์แล้วนะคะฮอตจริงๆเลยค่ะชั่วโมงนี้แจ๊กกะลีนลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ช่วงหน้านะคะสวัสดีค่ะ